ก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็วันนี้นะฮะช่วงประมาณช่วงเที่ยงๆเนี่ย
1,000ฮะดีเซล
จะมีการไปยื่นร่วมแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นรายมาตรา ฉบับ พรรคเพื่อไทยนะฮะ ฉบับพรรคเพื่อไทย ช่วงประมาณเที่ยงครึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวประมาณบ่ายสองเนี่ย ก็จะแถลงจุดยืนของพรรคไทยศรีวิไลย์เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งรายมาตราแล้วก็รายฉบับนะฮะรายฉบับด้วยกัน เพราะณปัจจุบันเนี่ยมีหลายร่างด้วยกันนะฮะ มีทั้งร่างของพรรคเพื่อไทยร่างของพรรคพลังประชารัฐ ร่างของพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา แล้วก็ร่างของกลุ่มอะไรนะ Resolution กับพรรคประชาชนนะฮะ คือกลุ่มคณะก้าวหน้ากับพรรคก้าวไกลนะฮะ ซึ่ง พรรคก้าวไกลนี้ยังไม่สามารถที่จะยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เนื่องจากว่ามีเสียงไม่เกิน1 ใน 5นะครับ ไม่เกิน1 ใน 5ก็เท้าความกันนิดนึงนะฮะเท้าความกันนิดนึงว่า เจตนาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยคือผมเองได้แสดงเจตจำนงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ตั้งแต่วันที่17พฤศจิกายน2563นะครับตั้งแต่รับหลักการ ร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดเท่าไหร่นะ ร่างของฝ่ายรัฐบาล1ร่าง ร่างของฝ่ายค้าน5ร่างแล้วก็ ร่างของไอลอ1ร่างก็เป็น7ร่าง รับหลักการทั้งหมดนะครับ รับหลักการทั้งหมด แล้วมาพอเมื่อวันที่ประมาณวันที่17มีนา17มีนาก็มีการพิจารณาวาระ2แล้วก็วาระ3นะครับ ซึ่งผมเองก็ยังแสดงเจตจำนงเหมือนเดิมนะฮะผมและพรรคไทยศรีวิไลย์ยังแสดงเจตจำนงเหมือนเดิมนะฮะว่า รับหลักการวาระ3แล้วค่อยไปประชามตินะครับ แต่ตอนนั้นมีข้อขัดแย้งเรื่องการไปยื่นตีความ ที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าตกลงเนี่ย เราจะโหวตวาระ3แล้วค่อยไปประชามติก่อน หรือต้องประชามติก่อนแล้วค่อยไปโหวตวาระ3ก็เกิดการข้อขัดแย้งแล้วสุดท้ายนะครับ สุดท้าย พรรคพลังประชารัฐ ก็เสนอ ให้โหวตวาระ3นะฮะโดยใช้มติเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาก็มีการโหวตกันมีทั้งโหวตรับโหวตไม่รับแล้วก็งดออกเสียงแล้วก็ออกนอกห้องประชุม สุดท้ายร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขที่ตั้งสสรชุดนั้นก็ ตกไปเป็นโมฆะไปนะครับ เป็นโมฆะไป ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติประชามติ ผ่านรัฐสภา แล้วก็ผ่านวาระแรกไปแล้วแล้วก็กำลังพิจารณาวาระ2อยู่ สุดท้ายช่วงนั้น น่าจะเป็นช่วงโควิดคนมาประชุมน้อยทำให้สภาล่ม พระราชบัญญัติประชามติยังคาอยู่ที่วาระ2ต่อวาระ3นะครับยังคาอยู่ ซึ่งผมเองก็ยังมีความคิดเหมือนเดิมนะฮะว่า ถ้าอย่างไรแล้วเนี่ยก็ควรจะผ่านร่างพระราชบัญญัติประชามติก่อน นะครับในช่วงวาระ2วาระ3ให้จบ หลังจากนั้นก็นำพระราชบัญญัติประชามติมาซาวเสียงพี่น้องประชาชนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อตั้งสสร เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่นะฮะเพราะว่า รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเป็นฉบับคสช.ทั้งฉบับนะฮะ ไม่ใช่ฉบับของประชาชนนะฮะ เพราะผ่านการประชามติมาแบบค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ บีบคั้นนะฮะ มีอำนาจนอกระบบเยอะนะฮะมีอำนาจนอกระบบเยอะ แล้วก็ณปัจจุบันก็มีการเสนอร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานะฮะ 3-4 กลุ่มด้วยกัน4กลุ่มด้วยกันซึ่งผมเองยังมีเจตนาเดิมเหมือนเดิมนะฮะคืออยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยตั้งสสรนะฮะให้สสรเป็นผู้ให้ประชาชนเป็นผู้สถาปนารัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ไม่ใช่คสช.เป็นผู้สถาปนานะฮะ ก็คือให้สสรเนี่ยเขาเลือกตั้งกันมาแล้วก็ จังหวัดละคนหรือจังหวัดละ2คนก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็ผู้สถาปนาพอร่างเสร็จก็มาให้ประชาชนลงประชามติอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆนะฮะนั่นคือความตั้งใจเดิมแต่ตอนนี้ มันมีการยื่นแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา ผมก็ยังแสดงเจตจำนงอ่ะโอเครายมาตราก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ รายมาตราก็ได้จะ แต่ยังไงผมก็ยังอยากแก้ เกี่ยวกับเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีนะฮะของมาตรา272ที่ในบทเฉพาะกาลว่า5ปีแรกเนี่ยต้องให้สวมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า มันไม่ใช่อำนาจอธิปไตยแล้วเป็นของปวงชนชาวไทยมันเป็นอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของปวงชนชาวไทยแค่ 66.67% อีกประมาณ 33% อำนาจอธิปไตยเป็นของพลเอกประยุทธ์นะฮะ เป็นของพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา เลิกมาตรา272ไปได้เนี่ย แล้วก็ให้สวชุดนี้ ไม่มีอำนาจในการโหวตนายก แล้วก็ ไปเลือกตั้งโดยทางอ้อมหรือไปเลือกตั้งทางตรงก็ว่ากันไปนะฮะของสวแต่สวจะต้องไม่มีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรีนะฮะ ก็เหมือนเมื่อวันก่อนนะนายกไปถามสวที่แต่งตั้งมากับมือบอกว่า มีใครไม่เชื่อมั่นผมบ้างสวเงียบกันหมดทุกคนเลยฮะวันนั้นมีประชุม205คนเงียบกันหมดทุกคนใครจะไปแสดงออกล่ะครับเพราะพลเอกประยุทธ์เลือกมากับมือ ถูกไหมฮะเลือกมากับมือ ทำคลอดเขาเรียกว่าผสมพันธุ์มาทำคลอดมากับมือ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกที่คลอดมาจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาไม่เนรคุณหรอก นะฮะเขาจงรักภักดีฮะ เขาจงรักภักดี ต่อพลเอกประยุทธ์ฮะสว250ในจงรักภักดีต่อพลเอกประยุทธ์ อย่างถึงที่สุดนะฮะอย่างถึงที่สุด นะฮะ เพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา272นะฮะตัดอำนาจสว แล้วก็อีกมาตราหนึ่งที่เป็นมาตราที่สำคัญคือมาตรา279คือคุ้มครอง การนิรโทษกรรม ตามรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมปี57นะฮะ รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนะฮะปี57รวมทั้งแก้ไขเพิ่มเติม58 59ทุกฉบับ มันยอมรับไว้ทั้งหมดนะฮะเขาเรียกว่าอะไรเป็นการนิรโทษกรรมตั้งแต่ต้นยันจบนะฮะจนถึงอนาคตนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหา279เนี่ยเราก็อยากให้ยกเลิก แล้วก็270 275ที่เกี่ยวกับเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ เพราะว่าการจัดสรรงบประมาณการแถลงนโยบาย กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายปฏิรูปก็ต้องมีสวมาโหวตด้วยทั้งหมด ผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะไม่เห็นด้วย หลักๆและอีกประเด็นสำคัญคือ การแก้ ที่มาบัตรเลือกตั้งแบบเป็นแบบ2ใบ1ใบ ซึ่งผมเองตามจุดเดิมเนี่ย จะเป็น1ใบหรือ2ใบเนี่ยถ้าประชาชนก็ให้มาทำงาน ยังไงมันก็ได้มาถ้าประชาชนเขาไม่ให้มาทำงานไม่สนใจไม่ พรรคนี้ไม่โอเคสสคนนี้ไม่โอเคเขาก็ไม่เลือกเขาแค่นั้นฮะก็จบ ไม่ว่าจะเป็นระบบใดก็ตามถ้าประชาชนไม่โอเคด้วย ยังไงมันก็ไปไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าระบบเลือกตั้งจะเป็น1ใบ2ใบใครจะได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยประชาชนเป็นคนตัดสินนะฮะ ก็ว่ากันไปด้วยระบบเลือกตั้งนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นการเลื่อนฉีดวัคซีนเห็นท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยออกมาขอโทษ พี่น้องประชาชนในฐานะหัวหน้าสบค ที่ท่านเข็มขัดสั้นคาดการไม่ถึงว่าวัคซีนจะส่งมาช้าแบบกระท่อนกระแท่น แต่ความจริงเนี่ยท่านสามารถบอกพี่น้องประชาชนได้ตั้งแต่ก่อน1สัปดาห์หรือ10วันตั้งแต่ที่เขาจะเริ่มฉีด เริ่มอะไรเริ่มนิทรรศการในการฉีดวัคซีนจำนวนมาก ก็น่าจะบอกล่วงหน้าประชาชนจะได้ไม่ผิดหวังนะฮะ ไม่ใช่ให้ไปรอค้างตึงพอจะถึงเวลาแล้วก็ ไปบอกเขาว่าวัคซีนไม่พอไอ้อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับไอ้อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็น การเปิดโรงรับจำนำทั่วประเทศ นะครับ ผมเห็นข่าวมาแล้วตกใจนะฮะวิธีการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชน ก็เปิดโรงรับจำนำ ทำอย่างกับเปิดเซเว่นนะฮะ เป็นความคิดที่อุบาทมากนะฮะอุบาทมากนะฮะ มีหัวไว้ขั้นหูจริงๆนะฮะ คิดได้ยังไงเปิดโรงรับจำนำทุกที่เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุน จะให้ประชาชนไปขายอะไรขายเตารีด เพราะปัจจุบันเนี่ยประชาชนก็ติดไฟแนนซ์หมดแล้วทั้งบ้านทั้งรถ ทุกอย่างติดหมดแล้วนะฮะตอนนี้จะให้ขายอะไรอีกนะฮะ มันจะขายหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ให้ขายแว่นตาไหมนะฮะ ขายแว่นตาขายสากกระเบือขายครก ขาย อะไรนะ กาน้ำร้อนไหมจำนำกาน้ำร้อน คิดได้ยังไงนะฮะพลเอกประยุทธ์ มีหัวไว้ขั้นหูจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ